นี่มีอยู่ เออไม่เห็นจะกินเลยอะหน่อย อะไรอะงงเลย เฮ้ ไก่มาตรงนี้สิ เห็นตาไหม เอ๊ะ มาตรงนี้ เออ อะไรอ่ะ ชื่อ ไข่ ไข่เอาไข่ ไข่ไข่ไข่ เอาไข่ เย่ได้ไข่แล้ว เฮ้ย โอ้โห น่าสงสารเอ้ย พี่หน่อย
ครับ
มาดู ถ่ายรูปขนนก ชึบเหม็นขี้อ่ะ ชึบ ตัว ใกล้ตาย รถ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  พี่หน่อยเราช่วยหนูหน่อย ไม่
โอ้
เฮ้ยพี่ เต้นกับเพื่อนแบบไปเต้นตามเพื่อนแบบคือหนูไม่รู้เหมือนกัน พี่หน่อยลืมแอบมองพี่หน่อยแอบมองหนูเต้นว่าอะไรเมื่อกี้ตอนแรกอะ เต้นเพลงอะไร ขึ้นรถสิ วิกกี้ ตัวเต้นไม่เป็นอ่ะมันเต้นยาก เต้น
รับเด็กๆแล้วเตรียมข้าวด้วย
เคยเจอ
เคยเจอใคร
เจอที่คือลุงไทย
เออเจอที่คือลุงไทย ลุงใหม่ป้าอุ๋ยไปรับโอเคเปล่า
อืมหนูรู้ที่หนูไปไปหาป้าหนูเคยเจอ
จำป้าอุ๋ยได้ไหม
จำได้หนูเคยเจอ
ชอบไหมชอบเล่นกับป้าอุ๋ยไหม
อุ๋ยเขาน่ารัก
เอ๊ะไหนไหนลุงใหม่ไปรับนะ
ขับรถไปรับ
อลินคิดถึงป้าอุ๋ยเปล่าอลินดูกล่องนี่คุณจะเกียร์กินได้หมด คิดถึงป้าอุ๋ยเปล่า
ไม่ อยากได้ลาบูบู
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรนะ เงี้ย จ้ะ หืม เก่งไหมจ๊ะ จาน ดู เสื้อ บ้าน ฉัน เลี้ยงหมา สิบ สิบอาราบิสิบไทย สิบ สิบจุด ไข่
ลูก
ลูก
ถ้วย
ถ้วย ไก่
แม่
แม่ ไก่ ฟัก ฟัก ไข่ สิบห้า สิบห้า อาราบิ สิบห้าไทย เออไม่ใช่
ถูกครับ สิบห้าไทย
เออสิบห้า
สิบห้าจุด
สิบห้าจุด
ขา
ขา จับ
ตำรวจก่อน
ตำรวจจับ นี่คือ
ตำรวจ
สองอันนี้จับนะ ตำรวจจับ
โรงเรียน
โรงเรียน ตำรวจ
จับ
จับ ผู้ร้าย ผู้ร้ายที่แย่งแย่งตังอ่ะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบอาราบิยี่สิบไทยยี่สิบ ยี่สิบจุด
อุ้ย
จะอ้วกใส่หัว
หัวใคร
เฮ้ยอยากไปอ่ะที่นี่คืออะไรอ่ะอยากไปว่าอะไรอ่ะ ไปเลยทำงานอยากไปดูมันคืออะไร
กินวาฟเฟิลกินไอติมแล้วก็มีน้ำกำลังจะไปเล่นฟิซูน่า
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ต้องห่วง
เพราะเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าว เนาะเพราะเพิ่งกินขนม พี่หน่อยมาเอาลูก
อยาก อยาก ที่นี่มีมัมมี่ไหมอ่ะ
ไม่มี
มันมีอะไรครับ
มัมมี่ที่ที่มัมมี่ที่เพื่อนชอบกินอ่ะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าเพื่อนเจ้กับเจ้เขากินฮาจิบัง
ร้อยเดิมครับ
ร้อยร้อย
อ่ะคุณแม่
ร้อย
ร้อยพัน
ป้อนเร็ว
ไม่เด็กกินพิซซ่าเลอะเทอะเนาะ
สิบลูกร้อยเก้าเก้า
โอ้โห
ได้มาจากอาจารย์เนตรนภากฐินทองครับ แล้วก็อาจารย์ก็เอามาจากคุณพ่อสมคิดกฐินทองอีกทีหนึ่งครับ
จิโฮไหนลองไปให้เขาสิเจ้ให้เขาดิให้เขาได้ไหม
วิ่งนู่นเลย
เหรอ
วิ่งขึ้นเตียง
<laughs>
แต่บอกว่าเรา ได้ดีมาก ขออนุญาตพูดเป็นภาษาบ้านเรา เสียงความหรือโคตรดีเสียงหาฟัง
นี่ เดี๋ยว
กินแค่นี้พอ
น้องกินจะเลิกกินเปล่าอ่ะ
เขากินแล้วแม่กินเลย
อืม กินไม่หมด
ไม่หมดก็ไม่เป็นไร
อืมใส่น้ำกล่องที่หลังพรุ่งนี้อ่ะ
สามารถยกถ้า
เหรอ
ถ้าตาม
โอ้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 
ถ้าเติมน้ำเยอะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะใส่พอแล้ว
มานี่ลูกมานี่มานี่ เออเออเก้าเก้าเก้าเออพอแล้วพอแค่นั้นไม่เป็นไร
อ๋อคุณยายเขากลัวว่ากระติกน้ำจะหนักหรือเปล่าเขาบอกไม่หนักหรอก
โอเคโอเค
เออคุณยาย
ครับผม
ยายเมื่อเมื่อกี้ต้องตาม ถ้าถ้าหนูเติมน้ำเยอะแล้วก็แล้วก็
อ้าวเดี๋ยวข้ามแล้วครับ
แล้วก็สะพายแล้วก็สะพาย
เอออ่ะคุยพูดบ้างเลยนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยายถือให้ไหม
แล้วก็เออ
ทางนี้มานี่
ยายถือให้
เติมน้ำเยอะๆแล้ว
คุยเก่งเหมือนยายเลย
แล้วหนูจะแล้วหนูจะแข็งแรงไง
อ่ะมองหน้ามอง
ครับ
ยกได้
หน้ากล้องก่อนมองหน้ากล้อง
เยอะๆเพราะว่าหนูเยอะเยอะเออ นัก
ที่เรียกคุณลุงมานั่ง
นักกล้ามหนูยก
นักการ
น้ำได้แต่แต่ แต่กล้ามหนูไม่แข็งแรงไปเออแข็งแรงแต่แต่แข็งแรงไปนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยเดี๋ยวก็เพิ่มมาลูกพลังอ่ะ
ว่าอะไร หนูขอโทษครูว่าอะไร
เพราะว่าอาเมซื้อขนมมาไงหนูค่ะขอโทษแบบนี้
ขอโทษใคร
คุณครู
시켜준다니 참 멋진 흐름이죠.
อยากอยู่กับแม่ อยาก
그래서 오늘은 딸기 먹방뿐만 아니라 무아지경으로 제 통장 잔고까지 야무지게 흡입한
นอนใกล้แม่ตอนทำงานไม่เสร็จ แต่ถ้าทำงานเสร็จ แล้วก็แล้วก็
요 뚱땡이 커비를 모티브로 한 작품을 만들겠습니다.
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนไปนอนข้างล่าง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
이걸 베이스로
แล้วคุณแม่รีบไป
ขอ
사용할 거예요.
ทำงานก่อนนะคะ
เล่น ได้ แต่อยากนอนใกล้แม่
이런 걸 마블런이라고 부르더라고요. 제품을 찾고 싶은데 정확히 뭐라고 부르는지를 몰라서
หนูอยู่ใกล้ป๊าป๊าไปก่อน
붓을 굴리는 재미삼아
ได้ครับ
เดี๋ยวแม่ทำงานนะ
검색을 했습니다.
ครับ ผม
네이버가 알아서 잘 찾아줬어요.
ระวังล้ม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาม่า
มาม่าขอบคุณเขาขอให้ ปี
ขอให้อะไรครับ
มีตังค์